สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการมาตลอดนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ เช่นเคยนะครับของวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ เวลาอัดเทียบในที่เวลาเที่ยง 12 นาทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงนะครับ ประกอบการลงทุนทองคำได้เนี่ยในช่วงของวันที่ 26 จนถึง 28 มีนาคม 2568 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการจะติดต่อโดยผมโดยตรงนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ครับ 065-942-5654 นะครับ ส่วน ID Line ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับนะ TERNG นะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถจะมาพูดคุยได้นะครับนะ ย้ำนะครับ ช่องทางการติดต่ออาจารย์เติ้งนะครับ มีแค่ 3 ช่องทางเท่านั้นนะครับ ก็คือ YouTube นะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Line นะครับ ส่วนท่านที่เคยเห็นผมใน Facebook TikTok อะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ของอาจารย์เติ้งนะครับ อาจารย์เติ้งไม่เล่นโซเชียลนะครับ ไม่มีเลยนะครับ มีแค่ 3 ช่องทางเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็แจ้งนะครับให้กับ ลูกค้าที่เล่น AI อยู่นะครับ เดี๋ยววันที่ 1 เมษายนนะครับ เราก็มาถอนกำไรกันเหมือนเดิมนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าแต่ละท่านนะครับได้กำไรเท่าไหร่นะ วันที่ 1 เมษายนนะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับ ก็สามารถถอนกำไรได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค มาดูทองคำของเรากันนะครับ เมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังนะ ย้อนกลับไปฟังก่อนนะครับ ผมบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันจะเคลื่อนไหว sideway นะครับ ผมให้กรอบไว้ที่ 3010 จนถึง 3035 นะครับ หลายท่านคงเห็นแล้วนะครับ ว่าทองคำเนี่ยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาราคาทองคำไม่ไปไหนเลยนะครับนะ เพราะว่ามันได้เกิดโหมด sideway ขึ้นมานะครับนะ ก็อย่างที่เห็นครับ หลายท่านถามว่าราคาทองคำมันขึ้นไปถึง 3036 แบบนี้ว่าเรียกว่าผ่านไหมนะครับ อย่างเงี้ยไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดใครดูกราฟเป็นนะคำว่าผ่านนะครับแปลว่ามันต้องยืนเหนือราคานั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยได้ประมาณสัก 30 นาทีนะครับนะแต่ถ้าเกิดแบบแค่แวบขึ้นแวบลงแวบขึ้นแล้วแวบลงแล้วเป็นไส้เทียนอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่นับนะครับนะคือคำว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยต้องยืนเหนือราคานั้นเกิน 30 นาทีอย่างน้อยๆนะครับนะถึงจะเรียกว่ามันผ่านและ confirm และนะครับนะโอเคจะได้รู้กันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาฟังนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 3,015 เหรียญนะครับ ค่าเงินบาทอยู่ที่ 34 บาทนะครับ แล้วก็ทองแท่งตอนนี้เคลื่อนไหวที่ประมาณ 48,450 จนถึง 48,550 ประมาณนี้นะครับนะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมจะสรุปทองคำให้แบบง่ายๆกระชับแบบนี้เลยนะตั้งใจฟังเลยนะครับ วันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ให้จับตามองจุดเปลี่ยนเทรน นะครับให้ดี เพราะเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลาง แต่ว่าเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวผมถึงได้บอกว่ามันเกิดอาการ sideway แต่ปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับย้ายตำแหน่งมารอแล้วนะครับที่ราคา 3,030 เหรียญครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้นะ ราคาทองคำเนี่ยมา rebound ผ่านขึ้นไปทะลุ 3030 ได้นะครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันทีนะครับและถ้าเกิดใครที่ติดตามฟังมาตลอดผมเคยสอนไปแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์คุณอยากรู้เป้าหมายกำไรสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่คุณบวกไปเลยประมาณ 30-40 เหรียญนั่นแปลว่าอาจารย์เติ้งให้จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยอยู่ที่ 3,030 คุณบวกไปประมาณ 30-40 เหรียญเนี่ยคุณจะได้กรอบเป้าหมายกำไรที่ประมาณ 3,060 จนถึง 3,070 เหรียญนั่นแปลว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นราคาทองคำนิวไฮใหม่นะครับภายใน 2-3 วันนี้นะครับ แต่ ถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้ราคาทองคำยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือราคา 3,030 เหรียญไม่ได้นะครับเราต้องยึดตามเทรนขาลงระยะกลางเอาไว้ก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 3,010 เหรียญลงไปได้นะครับทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับได้ถึงกรอบราคาประมาณ 2,980 จนถึง 2,985 เหรียญนะครับและด่านราคา 2,980 เหรียญตรงนี้แหละนะครับเป็นด่านสำคัญด่านสุดท้ายที่ชาวดอยจะติดดอยหรือไม่ติดดอยนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 2,980 เหรียญลงไปได้นะครับเป็นอันว่าชาวดอยครับได้ติดดอยสมใจนะครับเพราะทองคำเนี่ย จะลงไปต่อเนี่ยได้ถึงกรอบราคาประมาณ 2,960 จนถึง 2,965 เหรียญได้เลยนะครับ ทีนี้ อาจารย์เติ้งจะให้จุดเข้าซื้อ buy นะครับสำหรับคนที่อยากซื้อนะผมจะให้จุดเข้าซื้อ buy นะครับหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไว้นะครับที่ราคา 3,019 เหรียญทะลุไปได้ไปรอปิดกำไรที่ราคา 3,025 จนถึง 3,027 หมายที่ 2 ตั้งซื้อที่ราคา 3,025 ทะลุไปได้ปิดกำไรที่ 3,030 จนถึง 3,032 เหรียญ หมายที่ 3 ตั้งซื้อที่ราคา 3,032 นะครับทะลุไปได้ปิดกำไรที่ราคา 3,038 จนถึง 3,040 เหรียญ ไม้ที่ 4 ตั้งซื้อที่ราคา 3,038 ทะลุไปได้ปิดกำไรที่ราคา 3,043 จนถึง 3,045 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งซื้อที่ราคา 3,045 นะครับ ทะลุไปได้ปิดกำไรที่ราคา 3,050 จนถึง 3,052 เหรียญนะครับ ฉะนั้นถ้าทะลุ 3,050 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ใครอยากจะไล่ซื้อตามก็ไล่ไปนะครับนะ เพราะว่าภาพมันชัดแล้วว่าถ้าทะลุ 3,050 เหรียญได้นะครับ ยังไงท่านได้เจอ new high ใหม่ที่ผมบอกเมื่อกี้แน่นอนนะครับ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้ไปตั้งเปิดซื้อ buy limit รอไว้นะครับที่ราคา 3006 ไม้ที่ 1 2995 ไม้ที่ 2 2986 ไม้ที่ 3 2980 ไม้ที่ 4 แล้วก็ 2968 เป็นไม้ที่ 5 นะครับนะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอเอาไว้นะครับ นี่คือทั้งหมดของ Gold Spot นะครับ ใครที่เล่น Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนอยู่นะครับนะ ก็ใช้สูตรนี้ไปนะครับ ส่วนคนเล่นทองแท่ง 96.5 นะครับ ผมสรุปให้ 2 ข้อเลยครับ ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ ทองแท่งตอนนี้ คุณต้องวัดใจด่านสุดท้ายเลยก็คือ 48,600 บาท ถ้าราคาทองคำแท่งทะลุ 48,600 บาทขึ้นไปได้ ราคาหรือเทรนทองคำแท่งจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าทะลุ 48,600 บาทขึ้นไปได้ครับ สันนิษฐานไว้เลยว่าจะเกิดราคาทองคำแท่งที่เป็น new high ใหม่นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปครับ เป้าหมายสูงสุดที่คำนวณได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 48,800 จนถึง 48,900 บาทต่อบาททอง และถ้าเกิดทองคำครับสามารถทะลุ 48,850 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อเนี่ยไปสุดท้ายเนี่ยที่ประมาณ 49,100 จนถึง 49,200 บาทต่อบาททองนะครับนะ แต่ถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้ ราคาทองคำครับยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือราคา 48,600 บาทไม่ได้นะ เราต้องมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเอาไว้ก่อนนะครับ และยิ่งว่าถ้าขึ้นไปแล้วแล้วหลุดลงมานะครับ ย่อลงมาหลุดต่ำกว่า 48,300 บาทลงไปได้นะครับ สัญญาณเทขาย sell จะเริ่มทำงานตั้งแต่ 48,300 บาทลงไปนะครับ ทองคำอาจจะลงต่อได้ถึงประมาณ 48,100 นะครับ และด่าน 48,100 นี่แหละ เป็นด่านสุดท้ายเลยว่าจะติดดอยหรือไม่ติดดอย ถ้าหลุดต่ำกว่า 48,100 บาทลงไปได้ครับ เตรียมตัวติดดอยได้เลยนะครับ เพราะทองคำเนี่ยจะไหลลงต่อนะครับ ไปได้ถึงกรอบราคาประมาณ 47,750 จนถึง 47,850 บาทต่อบาททองได้เลยนะ ตามนี้เลยนะครับสำหรับทองแท่งนะ โอเค จบนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ได้ใจความหวังว่าคลิป 9 นาทีนี้นะครับ คงมีประโยชน์ต่อนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นะครับนะประมาณสัก 2-3 ทุ่มนะ เดี๋ยวผมจะกลับเข้ามา สรุปทั้งหมดให้อีกทีหนึ่งในอาทิตย์หน้าครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ